นี้เป็นครั้งที่ แปดสิบสอง ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านายณัฐพงษ์ เนตรภาค ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระคัมภีร์เถระเจ้า หลวงปู่สมเด็จ หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของจินดามณี ขอเทพเทวาทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตใจของข้าพเจ้าเป็นสมาธิแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสักขโมคทัง สักเขกาเมจรูเปสิริกิตริเจตันตริเขวิมาเนทีเปสกาเมตรุวนะขเนเคหวัตุมหิเกเตภุมาจายันตุเทวาสรทัตรวิสเมยกขันธปนาราติตันสาสัมมุเกยังมุนิวัจนังสาธุเมสเมนตุธรรมสาวนการโรยมทันตาธรรมสาวนการโรยมทันตาธรรมสาวนการโรยมทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจเวชนะสนติเมหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจเวชนะสนติเมหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจเวชนะสนติเมหนตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติกาคาถามหาการุณิโกนาโถอาจายะสัพพปานินังปุเรตวาปุเรสภาปโตสโพมิตามังเอเตนะสัจจเวชนะมาหุตุสพุปตวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปุเรตวาปุเรสภาปโตสโพมิตามังเอเตนะสัจจเวชนะมาหุตุสพุปตวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินังปุเรตวาปุเรสภาปโตสโพมิตามังเอเตนะสัจจเวชนะมาหุตุสพุปตวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิวรติกเปรวัตถุสมิงวาวเนมหตาภิกขุสังเกนะสิทธิงวจัมเมติหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอารันเตหิทัสสหิจโรกตาตุหิเทวตาเยเวรติติปเตตาหนติภควันตังทัสสนะภิกขุสังกัญจะ ตะโขจุนจัตตุนังสุทาวสกายิกานังเทวนังเอตตะโหสิเอยังโขภควาสเกสุวิวรติกเปรวัตถุสมิงวาเนวหตาภิกขุสังเกนะ ทิติงวจมัตเตภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโรกตาตุหิเทวตาเยเพระสติปติตาหนติภควันตานังทัสสนะภิกขุสังกัญจะเยโนนะมยัมปิเยนะภควาเตนุกัปปสังกมยวะปสังพิตวาภควันโตสันติเกบัญจเกรคาสาวาเสยมาติตโขตาเทวตาสยธาปีนามาพระราภริโสสมิจิตังวา ปาหังวสารยปสาริตังวาปาหังสมิเชเอวะเมวะสุตาวาเสสุเทเวสุนตระหิตาภควโตปุตตระโตปตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวัติตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังติตาโขเอกาเทวกายาภควันโตสันติเกมังคตังภาสาสิมหาสมโยปานาสมิงเทวกายาสมาคาตาคตมหยิมังสมยวะกะยังทักขิยาเยวะอรวาจิรสังมันติอัตโขปรวาเทวตาภควันโตสันติเกมังคตังภาสาสิ มิขโวสมาทหังสุจิตตัง อัตตโนอชุกังมัสกังสุสาร ทีวเนธานิขะเหตวาอินทริยานิรขันติปฏิตาติ อัตโขปรมาเทวตาภควันโตสันติเกมังคทังภาสาสีเสตวาคีรังเสตวาปาริคังอินทคีรังโอหัจจมเมชาเตจรันจิทุทวิมาราจักขุมตาสุสุนาคติ อัตโขปรมา เทวตาภควันโตสันติเกมังคทังอภาสาสีเยกิจิพุทธังครนังกตาสีนันเตขมิสันติอปายภูมิง มหายามานุสังเตหังเทวกายังปุเรปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยเพนะภิกขเวทัสสะสุโรกัตถาสสุเทวตาสนิปติตาหุนติตถาคตานังทัสสนะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสะภควันตาปิภควันตานังเอตพระมายวะเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยธาปิมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวเพสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมเตสัมปิภควันตานังเอตพระมายวะเทวตาสนิปติตาเพสันติเสยธาปิมหังเอตริหิเยปิ ภิกขเวเทวกายานัง นามานิกิติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาดุกัมมนสิกโรธาเพสัมมีติอัมเวเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควันโตปัจจสุสุงภควาเอตตะโวจะ สิโรกมนุษย์กัสสามิยถภุมาตัสสิตาเยสิตาคิริปะลังปหิตตาสมาภิตาพุทโธสิหาสันติราโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมัสสาสุทธาภิปัสสนานาวิลาพิญโยปัญจสเตยัตตวาวเนกาปิรวัตเวต โยอมตยิสัทธาสาวเกสาสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกโว เตจะปมะกรุงสุตวพุทธศาสนังเตสัมปตุระหังสุยานังอะมนุสสาท สัสนังอเปเกสตะมัตตคุงสหสาทสัตตลิงสตังเอเกสาสนังอะมนุสสานะมัตถสุงอเปเกนันทมัตตคุงทิสาสภาปุรังหุงตันจัสสพังอภิญญายะ วิวัค ขิตวาจักขุมาตโตอมติยิสัทธาสาวเกสาสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเยโวหังกิริสามิคิราหิอนุปวัสโสสตาหัสสาวยขาภุมากาปิรวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตนังตุยะสสิโนมัทมนาภิกามุภิกขุนังสิมิเตงวัง สาสาสาเหวตายขานานาตวนิโนทิมันโตชุติมันโตนะมันตุยะสสิโนมัทมนาภิกามุภิกขุนังสิมิเตงวนังสาตากิราติสาสายขานานาตวนิโนทิมันโตชุติมันโตนะมันตุยะสสิโนมัทมนาภิกามุภิกขุนังสิมิเตงวนัง อิเจเตโสสาสายขานานาตวนิโนทิมันโตชุติมันโตนะมันตุยะสสิโนมัทมนาภิกามุภิกขุนังสิมิเตงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานาตวนิโนทิมันโตชุติมันโตนะมันตุยะสสิโนมัทมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราคาโชวิรูปัสสนิเวสนังพิญโยนังสตาสาสังยะขานังพิริรุปัสสติกุมพิโรราคชัยโกโสปะคาสมิติงวรังภูริมันจาริสังราชาตถารัตโหปสาสติคันตปานังอธิปติมหารายะเจสสิโส พุนตปิตสัพพะโวนธรรมนามาภราทิมันโตชุติมันโตนามันโตเจสสีโนมาธรรมนาภิกามุภิกขุนันสิมิติงวนังทักขินันจาติสังราชาวิรูปโคปัสสาสติกุมปตานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุนตปิตสัพพะโวอินธรรมนามาภราทิมันโตชุติมันโตนามันโตยสสิโนมาธรรมนาภิกามุภิกขุนันสิมิติงวนังปัญจินันจาติสังราชาวิรูปโคกัสสาสินาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุนตปิตสัพพะโวอินธรรมนามาภราทิมันโตชุติมันโตนามันโตยสสิโนมาธรรมนาภิกามุภิกขุนันสิมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชาวิรูปโคสาเสติกุมตานังอธิปติมหาราชายสิสิโสปุนตปิตสัพพะโมธัมมนามาภราอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสสิโนมัทมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังปริมาทิสังตถะรัตโถตะกิเนนะวิรุณโกปชิมินะวิรุณปโคกุเบโรอุตรังทิสัง จตารโรเตมหาราชาสัตตมันตาจตโรทิสาทันทนมาระอัถังสุวเนกาปิรัตเรเตสังวยามิโนทัสสาอาคูมัญจนิกาสทามายากุเรนตุวิเรนตุวิภูจะพุตโตสหจินทโนกามเสตุจากกิเนมุทุนมันทุจะปนาโทปมันโยตะเทวสุโตตมาตริจิตเสโนตะคันทโพระโลยาชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะตุมบุรุสุดุยจัสสาเอเตจันเยจราชาโนคันธปาสราชุปิโมธมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อาตาคูนภาสานาคาเวสาราสตะจักกากัมพรัสตาราอาคูปยาคาสยาติปิยามุนาตตารัฏฐาจะอาคูนาคายาสสิโนเอราวัณังมุหนาโคโสภคสมิติงวนังเยนาคาราเชสหรันติทิชาพิยาปสิวิสุจักโข วิหายสาเตวนาวัชปตาจิราสุปนาอิติเตสังนามังอภยันตตานาคารมาจิสุปนโตเขมมะกาสิพุทโธหัสสนหาหิวาจาหิอุปหายันตา นาคาสุปนาสารนามกงสุพุทธังชิตาวชิราเถนะ สมุทังอสุราสิตาภัตโรวสัมวเสติมันโตยัสสิโนการกัญชังมหาพิสมาอสุราธนเวจสาเวปจิตติสุจิตติจามหาราโทนมุจิสหตาจันจาปริปุตตานังสเพเวโรจมาวกาสันหิตวาภริงเสนังราหุพัทมุปกามุสัมมโยภานิพันตันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อโปตะเทวาปัชวีจัติโชวโยคคาขมุวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสัพสมาสหเมตตากรุณากายกาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสสทาคายาสเปนานาตวนิโนทิมันโตชุติมันโตนวันตุยสสิโนมัทมนาวิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเวทูจะเทวาสหารีจะอสมาจะเทโมยมาชนะสุปนิสาเทวาชนะมาคูปริกิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปริกิตานักตานิปุริกิตวาอาคูวรวากาวสุนังวสัมวเสโทสโกภะคะปเรตโท สัสเสเตทัสสทากายสเพนานาตวนิโนทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสสิโนมนะมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อาตาโกสาโพเทวาชะระมกิสิขาริอาริตกาจโรชาจะอมานิพาสิโนวรุณาสาธรรมจะ อจราจะอเนสกาสุเลจะลุจิระอาโคอาโควสัมวเนสิโนทัสเสเตทัสสทากายสเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสสิโนมะทมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สัมมนามหาสัมมนามนุสสามนุสุตตมาทัตถาปรุสิกาอาคูอาโคมโนโพธิสิกาอาทาคูหรโยเทวาเยจารุหติวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายาสสิโนทัสเสเตทัสสทากายสเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนามันโตยัสสิโนมัทธมนาภิกามุภิกุณาสมิติงวนังสุกากรุมาอนุนาอาคูวินาสาสหโอทาตะขยหาปโมขาอาคูเทววิจักขณาสมามัตตาหารคจามิสกาจยัสสิโนอัทนยังอาคาปุชิโนโยทิสาวิสติ ทัสเสเตทัสสทากายสเปนานาตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะมันตยสสิโนวัฒมนาภิกามุภิกุณังสมิติงวนังเขมิตาตุสิปายามากันตกาเจจัสสิโนสัมพิตการามสิทธาโชติมนาจัสวานิมาราติโนอาคูอัตาคูปริมิตาทัสสิเตทัสสทากายาสเปนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันตยสสิโนวัฒมนาภิกามุภิกุณังสมิติงวนัง สัทเทเทเทวานิกายาสเพนันตวันนิโนอาวานะเยนะอาคันสุงเยเจนเยสดิสาสหพุทธชาติมะขีรังโอทะตินะนาสวังทักเขโมตรังนาคังจันทวชิตาติตังสุภมาปรมันโตจะพุทธอิติมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปะคาสมิติมุนังสาสะภมโรกานังมาภานทิติตาติปปันโตชิติปันโตพิสมากายโยยะสสิโสทัสเสทาอิสระอาคูปัญจิกวัตติวัตติโนเตสัจจมโตอาคาหาริโตปริวาเรโตเตจะสเพวินเตเสนเทเทเวสภามะเกมระเสนาภิกามิปรัสสะกรสามันติยังเอสะครธาราราเกนะปันธามุทโวสมันตาปริวาริธามาโววุจิตาโกจินังอิทิตตะมเหสุโนกันหเสนังอเปสยิปานินาตรามาจัสรังเวระวัง ยะถาพิสโกเมโททยันโตสวิจโกจุธาโสปุจตาวติสังคุโตสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายาวิวักจักกุมาตกุมาตโตอมติชตาสาวเกสัสเนรเตมาระเสนาภิกันตาเตวิชานาตปิกโว เตจะอัปปมะกรุงสตวาพุทธศาสนังเวตะไรกิหิปกานุงเลยสัมปิโรชัมเปชยุงวิสเพเว วิชิตะสังคามาพยาติตายาสสิโนโพตันติสาโพเตหิสาวกาเตชเนสตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนะตยธรรมิกาเตสัพพสิทธิปสีเทวานาราปยเมรสุราสิทธิพมาจะอินทาจะจตุโรคีระคัมภีระคา สุมัทธาพุทุงคังคาจะสัพพมะเชย ปสิทธิวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุตติอุตตินาทีนาทีชัยยะชัยยะคุนิโตนานิไสนิไลไสเสนาวิราชพนารักษีชัยยะชัยยะคัมพินโสมพินาเคตนาคีปีศาจพุทธการีชัยยะชัยยะพุนิมิตโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธารามุขชาชัยยะชัยยะวิรุมุขยาตาชิตาชิตาชัยยะชัยยะจัมปาริราชขันทกชัยยะชัยยะคัจจุตนนกรงสสุรโภชงเสียงพยัคฆทีปา ชัยยะชัยยะวิรุมุขยาตาชิตาชิตาเสนารีปุณสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีทะเลธาชัยยะชัยยะชัยยะธรณีสันนินธาชัยยะชัยยะมหราดัญญาปะเคชัยยะชัยยะวิรุณยาเคชัยยะชัยยะรักเสสุรภูชเตชา ชยาชยาพเมตนาคาชยาชยาราชาธิราชาชัยชยาชยาปทวิงสัพพังชยาชยวะอรหันตาปเจกพุทธสาวัง ชยาชยามเหสโรหโรหรินเทวาชยาชยาพมาสุรโคชยาชยาโนโคนิโรโกวิรินปโคจันติมารวี อินโทจะเวนาเตโยจกุเวโรวิโรนโรปิจะอคิวายโยจะปุชโนกุมารโรทัตตระตะโกอัทารสะมหาเทวาสิทธิตาปสาทโยอิชิโนสวกาสัพพะชยาราโมพันตุเตชยาธัมโมจะสังโฆตสัพพโรชยกัง เอเตนะชยเตเชนะชยโสนติเต เอเตนะพุทธเตชนะหุนตุเตชยมังคารัง ชโยปิพุทธัสสะสิริมาโตยังมราชจปาปิมาโตปราชโยองโคสยัมโพธิมันเตปโมติตา ชัยยตถาภมคณาเมสโนชโยปิพุทธัสสะสิริมาโตยังมราชจปาปิมาโตปราชโยองโคสยัมโพธิมันเตปโมติตาชัยยตถาอินนคณาเมสโนชโยปิพุทธัสสะสิริมาโตยังมราชจปาปิมาโตปราชโยองโคสยัมโพธิมันเตปโมติตาชัยยตถาเทวนาคณาเมสโนชโยปิพุทธัสสะสิริมาโตยังมราชจปาปิมาโตปราชโยองโคสยัมโพธิมันเตปโมติตาชัยยตถาสุปันนาคณาเมสโนชโยปิพุทธัสสะสิริมาโตยังมราชจปาปิมาโตปราชโยองโคสยัมโพธิมันเตปโมติตา ชัยยตถานานาคณาเมสโนชโยปิพุทธัสสะสิริมาโตยังมราชจปาปิมาโตปราชโยองโคสยัมโพธิมันเตปโมติตา ชัยยตถาสุปัมมคณาเมสโนชยันโตโพธิอมูเรสกยานันนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชันสุชยมังคะเร อุปราชิตปันลังเกสีเสปติมิโมคะเรอภิเสเกสวพุทธานังขปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคารังสุปปตังสุติตังสุขโนสุมุนโตจะชีทังพมจาริสุปทักขินังกาจกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินามโนกัมมังปณิติเตปทักขินาปทักขินานิกตวาริวันตเตปทักขิเนเตตรัตตาสุขิตาวรุณาพุทธศาสเนโรคาสุขิตาโทนทัสสะเพหิยาติปิสุนันตุพนโตเยเทวาสมิงทาเน อธิกตาธิกาตาสตาหุนตุสุขิตาหุนตุสัพพทารักขันตุสัพพสตานังรักขันตุชินาสาสนังยากาจิปัฒนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโรรพายุตตกาเรวสันตุสังวสาโรคา จุปัทวาเตสังนิวาเรนตุสัพพคาคายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทสวดธรรมานิยามสุตังเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตติยังวิหารติเชตวเนกนาติกัสสะอาราเมตตะโขภควาภิกขุมันเตสีภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควันโตปัจจโสสุงภควายทระโวจะ วัตวาภิกขเวตถาคตานังอุปัตวาตถาคตานังทิตาวาสตุธัมมติตาธัมมเนวตาสพเพสังขารานุตาติตังตถาโตภิสมุจติ อภิสเมติอภิสุภจิตวาภิสเมตวาอจิกิติเตเสติปันทเปติปันทเปติวิวารติวิวชาติทานิกโรติสพเพสังขาราทุตาติ ปัทวาภิกขเวตถาคตานังปัทวาตถาคตานังทิตาวาสตุธัมมติตาธัมมเนวตาสพเพสังขาราทุกาติตังตถาคโตภิสุภจิติภิสเมติอภิสัพพุจิตวาภิสเมตวาอจิกิติเทเสติปันทเปติปันทเปติวิวารติวิวชาติตานิกโรติสพเพสังขาราทุกาติ อุปทาวา ภิกขเวตถาคตานังอุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาตุธัมมติตาธัมมานิยามตาสัพเพธัมมานิตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติภิสเมติ อภิสัมพุชติวาภิสเมตวาอาจิกิติเตเสติปันตเปติปันตเปติเววรติวิชติตานิกโรติสัพเพธัมมานิตาติอิธมะโวจะภควาตมนาติภิกขุภควันโตภาสีทังพินันตินติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา นะตีตังนานะวาเมนะนะปฏิคังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาตีตังหีนันตะปนัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติสังหิรังอสังกุปังปังวิทังวโหเย ผู้เห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนขอควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อัจเชวะกิจจมาตัมโพชัญโยชัญญามรังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นหิโนสังครัมเตนะมาเสเนนะมัจจุราเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมมีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตนาติทังทังเวภรโตติสัตโตจิกเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนไม่อยู่เพียงเพียงราตรีก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจเจกขณะสัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปนามธรรมทางธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมัน มันพอเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายสัพเพธัมมานิตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตนไม่ใช่ตนถือว่าไม่ ไม่ควรถือว่าตัวว่าตนของเราอัตตวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุกวังมรณะความตายเป็นของไม่ยั่งยืนอสวังมายามริตพังเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยตังความตายเป็นของไม่เที่ยงวัตตะโคเนสังเวชอยังกายโยจิรังร่างกายนี้ไม่ได้อยู่ได้ตั้งนานอเปตวิญญาโนขันปัสเสียกิญญาณทุโตอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากขนอนปฏิเวงซึ่งแผ่นดิน กะทิงคารังอีวังประดุจดังว่าท่อนไม้ท่อนฟืนเนี่ยตังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงโนอุปาทวายธัมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดานิโรธเช่นนาริโรชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังโวปสเมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามริยาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเราจะตายอยู่มริสุตมริสเลที่ตายแล้วและก็ยังหลายตายแต่เทวามริสามีเราก็จะตายอย่างเหมือนกันนัตถิเมตังสร้างสโยความสงสัยในความตายนี้ว่ามีแก่เรา บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกสุลังสกมังสเปพเตหิกุตังปุญญังโนโมรัตตุสุนันตุภนโตเยเทวาสมิงทาเนทิกตาติกาวตาสตาหุนตุ สุกิตาหุนตุทุกขาปฏิตุมาตาปิตาสุกิตาหุนตุทุกขาปฏิตุสเปยาติกาสุกิตาหุนตุทุกขาปฏิตุสเปยาติกาสุกิตาหุนตุส เพยาติกาสุกิตาหุนตุทุกขาปฏิตุสเพยาติกาสุกิตาหุนตุทุกขาปฏิตุสเพปิสาสเพสาสเพเปตาสุกิตาหุนตุทุกขาปฏิตุสเพอาจาจินุปชายสุกิตาหุนตุทุกขาปฏิตุสเปนักตาสุกิตาหุนตุทุกขาปฏิตุสเปเทวาสุกิตาหุนตุทุกขาปฏิตุสเพสมิตินังสมิชันตุโว นะโมโพธิสัตโตคันติมายาติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายาติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายาติภควา ปฏิทานะคาถา ยาเทวตาสันเหนิหารวาสเนโทเป ทะเรโพธิตริงตริงตาธัมมะทาเนนะพันตุโพชิตาโสถิกโรนเตถวิหารมันทะเลเทราจมัชฌานมกาจปิกโวสารามิกาทานาปสกาคามาจเทสานิขมาเจสลาสปานะพุทธาสุขาภวันเต ชราพุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาตโวปตกาญาณการธรรมวรังปจิตเตสเปปิทุกขสกรุนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธรรมตราจบุคาราสังโฆหนตุสมุขวะอตายะจะหิตาวะจะอัมเหรกตุสธัมโมสเปปิธัมมจาริโนวุธิสัพพปุเนยานะพเมริเวติเต ปัสสนาหุนตุสเปปิปานิโนพุทธศาสเนธรรมาทารังวิชันโตกเรเทโววัสสันโตวุธิภาวายาสตานังสมิทธังมิตุเมธนิงมาตาปิตาจาราจังนิจังรักขันติบุตตกังเอวังธัมเมระราชโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาโยชนะคาถาทุกขปัตตานิทุกขาภยปตาวินิทายาสุขปัตตานิโสกาโหนตุสเพปิปานิโตเอตาวตาจาเมหิสัมปตังบุญญสัมปตังสเพเทวานุโมทันตุสัมปสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายาสิสังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขชันตุเทวตาคตา โหนตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสนธิโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสนธิโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสนธิโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจะยังพรังอนันตาเชนะรังธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจะยังพรังอนันตาเชนะรังธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจะยังพรังอนันตาเชนะรังธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจะยังพรังอนันตาเชนะรังธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจะยังพรังอนันตาเชนะรังธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจะยังพรังอนันตาเชนะรังธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจะยังพรังอนันตาเชนะรังธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจะยังพรังอนันตาเชนะรังธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสวรรคาลัยขออานิสงส์บุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้สุจริตที่มั่นคงเป็นสัมมาอาชีพชอบธรรมคำว่าไม่ไม่มีอย่ายากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นอยู่ในคำสอนแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ลงลงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกตั้งขอเทพเทวาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุบุญกุศลครั้งนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพร้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพฤทธานุภาพศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครองและผู้บูชาทุกประการเทอญ